เงินในบัญชีนับวันยิ่งด้อยค่า สิ่งที่ผมพูดมันกำลังมาถึงครับ เราลองดูตัวเลขอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของ 11 ธนาคารชั้นนำของไทย ซึ่งถ้าคุณมีเงินฝากเป็นบัญชีฝากประจำ ธนาคารให้ดอกเบี้ยคุณต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ 1.5%และถ้ายิ่งคุณมีเงินฝากเป็นบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา คุณจะได้ดอกเบี้ยต่อปีแค่ไม่เกิน 0.5%เท่านั้นเองครับ คุณทราบหรือไม่ว่าในอดีตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของไทยเคยสูงถึง 13%ในปี 2534 ก่อนจะปรับลงเรื่อยๆ และทำจุดต่ำสุดในปี 2563 หรือปีที่มีโควิดระบาด นี่คือสัญญาณของเงินเฟ้อที่กำลังจะเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้เงินในบัญชีของคุณนับวันยิ่งด้อยค่าลงไปเรื่อยๆแล้วครับ ฉะนั้นใครที่เก็บเงินออมเป็นเงินฝากไว้ในธนาคารอย่างเดียว มันอาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่าในอดีตครับ โลกในปัจจุบันที่เปลี่ยนไป สถานการณ์อาจจะบังคับให้เราต้องนำเงินของคุณเปลี่ยนไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เพื่อการเพิ่มมูลค่าหรือสร้างผลกำไรจากสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ ซึ่งแนวทางการลงทุนสำหรับคนที่รู้เท่าทันสถานการณ์นี้ มีได้หลากหลายเลยครับ เช่นการลงทุนในการอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน การลงทุนกับทองคำ การลงทุนในพันธบัตร หุ้น กองทุน ตราสาร หรือการเทรดต่างๆ รวมถึงสินทรัพย์ดิจิตอลด้วยครับ ดูคลิปจบแล้วถ้าได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างครับ